กว่าจะเจอกับคนที่ตรงกับใจไม่ง่ายเลย เธอคือคำเฉลยทุกๆคำถามในหัวใจ อยากจูบเธอทุกคืน เห็นเธอตอนตื่นนอนทุกวันจากนี้จนนิรันดร์ แก่ไปด้วยกันได้ไหมเธอ อยากจูบเธอทุกคืน
พี่ผู้ชายผู้หญิงผู้ชายก็ได้ นี่นะคะ มีเลย มันไปแล้ว
เริ่มได้เลยตอนนี้
มองดูเรือลางตั้งแต่วันที่เธอจากไป นี้ ฉันเหงาเหลือเกินคิดถึงเธอหมดใจ
เก็บอาการเก็บอาการ
คอยนับวันที่เธอจะกลับมาหา อยากให้เธอมาคอยเช็ดน้ำตาให้ ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ เธอเสมอยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ที่ใจฉันคิดวนเวียนก็กลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไป ทางที่เราอยู่มันช่างห่างกันแสนไกล ไม่เหมือนที่หัวใจฉันมันอ่อนล้า ให้เธอมาอยู่ใกล้ๆ
ช่วยปลอบใจดวงนี้
ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ
จบหนึ่งเพลงก่อนนะครับผมอืม
เย่
ร้องเพลงเก่งมากเนี่ย
ได้อยู่ไหมคะ
เฮ้ย นี่คือเป็นนักร้องเลยไหมครับเนี่ย ไม่ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
อันนี้ไม่เหมือน
เฮ้ยได้จริงๆเหรอ
วิมันได้มันได้
กูขิงแน่ใจเหรอ
บางที บางทีการแบบรู้จักใครสักคนอ่ะมันก็ต้องหาแบบข้ออ้างในการเข้าหาจริงไหมมีข้ออ้างอยากอยาก
ฮะ
ลองลอง action ยุงไปกันยุงยัง
มีสเปรย์กันยุงยังครับ
ไม่มีนะคะ ฉีดให้ไหมคะ เห็นไหมมันได้ผลได้ผลไหม ได้ผลไหม ยิ้มแห้งเลยอ่ะ แค่นี้เองจริงนี้
อ่า
นี้ อีกรอบอีกรอบเออ
เอานี่ฝั่งไหนเนี่ย
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย ซ้าย เออเก่ง
ขอบคุณครับผม
ฉันไม่รู้จะคิดเรื่องใหม่นะคือเพลงอะไรนะ
เย้เย้
อืมไม่ดูมองหน้าแล้วเขาหน้าเป็นนักเลงมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
อืมอืมอืม
ยังไง
หยอกหยอก
ยอกยอก
เฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่าไปเสียเวลาร้องขออะไร
จะไม่มีวันได้คืน อันนี้ไม่ได้ให้เต้นอันนี้
ได้
เปิดไมค์ก่อน มือเล็กมากเลย
นี่แอบสังเกต
ตัวน้อย
เออตัวจิ้วเดียวดูขาจิ้วเดียว
หลังบ้านมีแต่เรา เศร้าไปไหมเนี่ย
ไม่เศร้าเลยครับเดี๋ยวคุณร้องปุ๊บทุกอย่างมันจะสดใสเองครับ
โอเคค่ะ ลองดู
อืมอืม
ต้องลองก่อน ขยับเยอะขึ้นยัง
เยอะขึ้นครับผม
นิดนึงอะ
เปลี่ยนฝั่งบ่อยนะคะ
ไม่ฝั่งนี้ไม่ดีไปฝั่งนี้แทนอืมโอเค
ทางนี้อ่ะ
ครับใช่ใช่ใช่
แอบดูอยู่
อืม
ดูแต่ต้นไลฟ์แล้ว
ครับอืมผมจะปลอดภัยอยู่นะผมผมเก็บนี่
ลุ้นอยู่ นี่เก็บใส่กระเป๋า
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันอุ่น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นะช่วยบอกหน่อยเพลงอะไรเราจะได้แบบว่าเต็มที่ผมอยากร้องด้วยเอาเพลงที่ผมร้องได้ด้วย
พี่ร้องเพลงอะไรได้
โอ้นักเลงมากเลยดูถาม
พี่ร้องเพลงอะไรได้พี่ก็บอกเขาไปสิคะ
เออ เออ